โอเคอ่ไชว o u เทคนิคตัวเ a อออ่ว้นนอ่ลท์คแคดูเล็กอ่ลพันธ์แดนสวิฟเอลโบวอ่แ a ไลท์แฮนด์ทัดเดอะเน็กสวิฟท์เดอะเดอะแฮนด์เล็บนี After that, take it down. Uh, you, you see the video. Uh, how to do that? You do it. Okay. <coughs> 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 不用了。<clears throat>